สวัสดีค่ะ เดี๋ยวทริปนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่โซลกันนะคะ ใจตุ้มๆต่อมๆกับตมเหมือนกันนะ เดี๋ยวไปลุ้นกันไปะค่ะ เดี๋ยวเราจะรีวิวที่นั่ง Business Class การบินไทยที่ไปเกาหลีนะ แล้วเดี๋ยวขากลับก็จะรีวิวให้อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวจะรีวิวเล้าที่ไทย แล้วก็เล้าที่เกาหลีที่อินชอนด้วยไปสมาชิกพี่แก้วกับพี่นุ่น อยู่บนเครื่องอีก3คน ไปละ ไปล่วงหน้าไปเราเจอคนรับแล้วเขาน่าจะรอเรานานอยู่ เหมือนกัน ก็คือคนที่เขามารับเขาใส่สูทแบบดูดีมากโอ้15 องศา ฝนตก ไปค่ะ ใช้ password เข้าห้อง เฮ้ย โรงแรมไฮเทคมาก เช็คอินก็คือแบบใช้คอมพิวเตอร์เช็ค แล้วก็สแกน QR code สำหรับเก็บ QR code ไว้สำหรับขึ้นลิฟต์ด้วยนะคะ ห้องเล็กไปหน่อย แต่ว่าก็ได้อยู่ ห้องน้ำก็ดีอยู่แต่ว่าแคบ อันนี้ควบคุมแบบไฟ อุณหภูมิแอร์ ทีวีใหญ่มาก ใหญ่ไปไหน เตียงก็ใหญ่ แต่ว่าพื้นที่วางของไม่ค่อยมี แคบไปนิด รถไฟมาแล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะไปสถานีฮงอิก University นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินเซมาอึนได้ค่ะ ทุกคน โอ้โห อันนี้คือคิวยาวมาก เซมาอึน อากาศเย็นๆ ไม่หนาวมาก ยืนรอคิววนไปเพื่อกินของอร่อย
저를 좋아할 수도 있어.
บรรยากาศฮงแด วันที่ฝนตกหนัก หนาวจังเลย ร้านถัดไปของเราค่ะ ไม่ใช่ของหวานแล้วนะคะ เป็น Chicken and Beer ไปสวัสดีเช้าวันที่2ที่โซลนะคะ โอ้ย ตอนนี้ 7 องศานะคะวันนี้ เพราะว่าเมื่อวานฝนตก แล้วก็พยากรณ์อากาศบอกว่าวันนี้ก็ฝนตกเหมือนกัน เราก็เลยเตรียมพร้อมมีร่มด้วยนะคะ ไป เดี๋ยวขอข้ามถนนก่อน เดี๋ยวไม่ทัน ไปแล้ว โอเค เมื่อคืนหิมะตก หิมะตกวันนี้ก็เลยแบบอากาศเย็นมาก เดี๋ยวกำลังจะเดินไปพบสมาชิกที่ร้านกาแฟนะคะ เพราะว่าคนอื่นเขาตื่นจนไปร้านกาแฟกันแล้ว แต่ว่าเราเพิ่งออกจากโรงแรมนะ เมื่อคืนกลับดึก ไปค่ะ Pen Coffee and Bar ทางเข้าแคบมาก แต่ว่าข้างในน่ารักมาก เฮ้ย ร้านน่ารักเลยอ่ะ เดี๋ยวมานั่งด้วย ร้านมันเล็กจริงๆแหละ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราออกจากร้านกาแฟแล้วนะคะ เดี๋ยวกำลังจะไป Seoul Forest ไปดูดอกพอดกดยังอยู่หรือเปล่า เพราะว่าเมื่อวานฝนตกแรงมาก โอเค วันนี้แดดออกพอดีเลย เดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้เราอยู่กันที่ Seoul Forest แล้วนะคะ รีบไปดีกว่าเมื่อกี้แดดออกอะพยากรณ์อากาศบอกว่าอีกแป๊บนึงฝนจะตก มันแบบว่าจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูว่ายังมีดอกพอดกดกับทิวลิปให้เราไหม แต่แดดออกแล้ว ก็แน่นอนไม่ได้นะ อากาศที่เกาหลีช่วงเนี้ย เพราะว่าตอนนี้คือหนาวมากแบบ 7-8 องศา สวยเนาะ ทิวลิปมาแล้วจ้า หลากหลายสีสัน แต่ว่าฝนตกอ่ะ บางดอกก็แบบบาน บานจนแบบจะโรยแล้ว สวยเนาะ สวยจังเลย ไปถ่ายรูปกัน ที่นี่ควรมา ควรมาเลย ถ้าแบบอากาศดีกว่านี้มันจะดีมาก อันนี้แบบฝนตกด้วยอะไรด้วย เราจะออกจาก Seoul Forest นะคะ เดี๋ยวไปหาข้าวทานกัน อยากกินอะไรร้อนๆนะ เดี๋ยวไปดูว่าร้านที่เราตั้งใจจะไปไก่ตุ๋นโสม โอเคหรือเปล่า ไป เดี๋ยวจะ ถ้ามันโอเคเดี๋ยวปักหมุดให้อีกที <laughs> ไปจ้ะแถวยาวมากค่ะ ไก่ตุ๋นโสม ยาวมาก หนาวด้วย ฝนอย่าตกนะ เราจะพยายามต่อคิวค่ะ ร้านใหญ่มาก แล้วก็ร้านตกแต่งแบบสไตล์โบราณโบราณนิดนึง ดูซิว่าเราจะได้โต๊ะแบบไหนเร็วหนึ่งตัวกินหมดไหม กินหมดไหมก็เราอะ แล้วก็เดี๋ยวเขาให้อันนี้มาด้วย กิมจิน่ากินมาก อร่อย ตอนนี้เรานั่งแท็กซี่มาลงอยู่ย่านอิกชอนดง
อิกซอนดง
<laughs> ออกเสียงถูกหรือเปล่า อิกชอนดงฮันอกวิลเลจเดี๋ยวเราจะไปหาคาเฟ่นั่งกันนะคะ เมื่อกี้ลูกเห็บตก เพิ่งหยุดไปนะ หนาวมากเลยอะที่จริงอยากกินขนมปังเกลือด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวไปหาก่อนนะคะ อุ๊ยแถวนี้ร้านเต็มเลยอะของกินน่ากินด้วย ต่อคิวผิดนะคะ ที่จริงเราต้องมาออเดอร์ที่ตู้ก่อน แล้วค่อยไปต่อคิว pick up line แต่เราไปต่อคิว pick up line มาแล้วเมื่อกี้ เอาใหม่ เดี๋ยวไปซื้อ
결제가 완료되었습니다.
เดี๋ยวชิมเลย เขาบังคับถ่ายถุงหนึ่ง4ชิ้น ถุงละ 12,000 วอน 4 ชิ้น สั่งไป4ถุง ร้านที่เราต่อไปที่เราจะมาก็คือร้านนี้ อุ่นมาก คาเฟ่สวยด้วย น่ารักมากเลยอ่ะ ดูดิ แบบเป็น forest เป็นดอกไม้ มาเร็ว ข้างนอกมันดูกรอบเนาะ อร่อยนะ เกลือกับเนย ประมาณนั้น ไม่รู้เค็มเกลือหรือเค็มเนย เออ เค็มเค็มก็กลิ่นเนยอ่ะ อร่อย อร่อย ได้อยู่ แถวนี้แบบเหมาะกับการมาเดินเล่นมาก มากร้านน่ารักเต็มไปหมดเลยอ่ะ ค่ำคืนของวันที่2นะคะ ค่ำคืนของวันที่2คืนนี้เราอยู่กันที่อีแทวอน ย่านเนี้ยมันเหมือนเป็นย่านแบบนานาชาติอะที่แบบ ต่างชาติเยอะ ร้านอาหารแบบหลากหลายแนวเลย หลายชาติ ถึงแล้วร้านที่เราอยากมาใช่แล้ว Honey Night เมนูนะคะ มี2ด้านแล้วเราไม่รู้ตอนแรก
그 선을 먼저 넘지 말라고. I can fly the sky, never gonna stay. 내가 지쳐 쓰러질 때까지.
เพิ่งเห็นป้ายตรงหน้าร้าน เราสั่งไปหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าราคาไม่แพงมากเพราะว่าสั่งไปเยอะประมาณ300,000กว่าวอน ไปดูบรรยากาศอีเทวานยามค่ำคืนกัน
สวัสดีเช้าวันที่3นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ซูวอน เรากำลังจะไปห้องสมุดที่ซูวอนนะคะ เสียงวันนี้จะแบบว่าแหบๆนิดนึงนะ เข้ามาปุ๊บหอมกาแฟเลย แล้วก็ เอ้ย น่ารักจังเลย ห้องสมุดจะอยู่ชั้น4ถึงชั้น7นะคะ แล้วก็ถ้าบางคนมาแค่คนสองคนนะนั่งรถไฟมาแล้ว แต่ว่าเราอะ มากันหลายคนก็เลย เรียกแท็กซี่มาจากโซลเลยนะคะ อีกด้านหนึ่งอะของห้องสมุดที่เราเห็นมันก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็จะเป็นที่นั่ง ให้นั่งแบบนั่งเล่นมือถือนั่งคุยนั่งชิลนั่งกินกาแฟ มันก็เราก็ดูวิวไปด้วยมันก็ชิลดีนะ Even House Golf and Lounge ก็จะมีขายอุปกรณ์ตีกอล์ฟด้วยเล็กๆน้อยๆเนาะแล้วก็เป็นร้านกาแฟด้วย น่ารักนะอยู่ติดกับห้องสมุดเลยแต่ว่าอยู่ชั้น6ค่ะ อันนี้แก้วที่เราได้มาเนี่ยเป็นลาเต้เย็นนะได้แล้วโอเค คนไทยอย่างเราใส่รับต้องเข้า มา อันนี้เขาแต่งน่ารักมากเลยเดี๋ยวเราจะแต่งแบบเขาบ้าง เราซื้อแล้วอันนี้ไม่รู้ถูกกว่าไทยไหมแต่ใบนี้ตกประมาณแบบ1,000กว่าบาท 1,400ร้านในนี้ค่ะเก๋ๆเป็นร้านกาแฟ กินกาแฟอีกแล้วเราแล้วก็เป็นร้านที่มีแผ่นเสียงให้นั่งฟังเพลงที่เห็นด้านหลังนะไม่ใช่สมุดนะเป็นแผ่นเสียงทั้งหมดเลย แล้วคนเขาก็นั่งแบบเนี่ยมีหูฟังมีเครื่องเล่นแผ่นเสียงให้ โอเค เดี๋ยวขอเดินเล่นในนี้อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวตอนเย็นนะคะเราจะพาทุกคนไป ตลาดปลานอยังจิน เราไปสำรวจตลาดปลากันค่ะตลาดปลานอยังจินเป็นตลาด ปลาที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลี แล้วก็ เปิด 24 ชั่วโมงด้วยสุดยอดเลยแต่ว่าแนะนำให้มาแบบหลังเที่ยงหรือว่าช่วงเย็นเพราะว่าเหมือนช่วงเช้าอ่ะเขาจะขายส่งพวกปลาที่แบบขายส่งให้ร้านค้ามากกว่า ส่วนแบบนักท่องเที่ยวแบบเราเนี่ยก็แนะนำให้มาหลังเที่ยงหรือว่ามื้อเย็นอันนี้เรามามื้อเย็น ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวเราเดินสำรวจกันนะเพราะจริงๆแล้วเรามีเป้าหมายแล้ว <laughs> มีเป้าหมายอยู่ว่าเราจะไปร้านไหนเพราะว่าเรามากับเพื่อนที่เคยมาตลาดที่นี่แล้วแล้วเขาก็แบบ จำได้ว่าร้านไหนดี 여기หนักอะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น2เขาจะพาเราไป นั่งแล้วก็ไปเลือกเมนูว่าเราจะทำเมนูอะไรบ้าง 60,000
60,000ก็ประมาณ1,000 กว่า
เมื่อกี้ที่เราเห็นคือตัวโชว์ อันนี้เดี๋ยวจะมาสไลด์จริงๆให้ดู คิดถึงน้ำจิ้มซีฟู้ด ตอนนี้เราอยู่ที่เมียงดงนะคะ กำลังจะ เดินไป หาซื้อ ของฝากกลับบ้านกัน แล้วก็ย่านนี้แบบว่าของกิน เหมือนสตรีทฟู้ดเยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวดูว่ามีอะไรน่ากินเราลองกินจุ๊บจิ๊บดู พอเมื่อกี้จากตลาดปลาคือแน่นอยู่ ที่เราตั้งใจมาเดินลอตเต้ดิวตี้ฟรีก็คือปิดแล้ววันนี้ปิดเร็วมาก ฉันก็คิดว่าแบบวันนี้จะอยู่ในห้างก็เลยแต่งตัวแบบว่า ไม่หนาวเท่าไหร่ แต่พอมาเดินถนนข้างนอกโอ้ยตายแล้ว สวัสดีเช้าวันใหม่ที่โซลนะคะ วันนี้เนี่ยเริ่มต้นแล้วก็มากินเนื้อย่างร้านนี้ค่ะ ใกล้ๆโรงแรมเดินมาจี๊ดเดี๋ยวปัก location ให้นะ แล้วคือ คนแบบเต็มหน้าร้านเลยอะ นี่นะ ดีมากเพราะว่าเครื่องเคียงอะเยอะมาก ที่จริงแล้วเราสั่งแค่หมูนะ อันนี้คือ everything เครื่องเคียงจ้ะเครื่องเคียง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 ทั้งหมดเลย เรามาชิมเนื้อกัน หน้าตาดีมาก ไม่เหนียวด้วย ตอนแรกคิดว่ามันจะเหนียวดูจากหน้าตา ไม่เหนียว อยากกินปูดองใช่ปะนี่ปูดอง ได้กินแล้ว ปูดอง ข้างล่างเป็นกุ้งอะ แล้วก็หน่อไม้ฝรั่ง อันนี้คือเครื่องเคียงนะ เราไม่ได้สั่ง ร้านนี้แบบดี เจที่นี่ดีมากนะ พอกินเสร็จก็มีไอติมมาเสิร์ฟ แบบดีอ่ะ
เลือกรสไอติมให้กูด้วย
ตอนนี้เราอยู่ที่ Namsan Park นะคะ จะมาถ่ายรูปกับ ดอกพ๊อตกด แต่ว่าที่เราอยากไปอ่ะ เราอยากไปที่มันเป็นแบบบันไดขึ้นด้วย แต่ว่าปักแท็กซี่มาผิดฝั่ง มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งของภูเขา แล้วก็ไกลมากด้วย อันนั้นน่ะเราเห็นในซีรีส์หลายๆเรื่องเขาชอบไปถ่ายกัน เราก็จะเห็นวิวข้างหลังเป็นแบบเป็นโซลทาวเวอร์ สวยมาก อยากไปถ่ายรูปมุมนั้นมาก เดี๋ยวเราจะพยายามหาวิธีไป ตอนนี้ก็ ถ่ายรูปกับดอกไม้ไปก่อนนะคะ สวยมากอะยังอยู่เยอะเลย ตอนนี้เราขึ้นรถเมล์มาที่ โซลทาวเวอร์ ที่อยู่ข้างหน้าแล้ว ป่ะ อันนี้เป็นจุดชมวิวเมือง จุดชมวิวของโซล อันนี้คือยอดเขานัมซานแหละตั้งอยู่บนยอดเขา แล้วก็ เขาบอกว่าอันเนี้ยมันเหมือนเป็นแบบ มีความสูงและเป็นหอคอยที่สูง1ใน18หอคอยเมืองที่สูงที่สุดในโลก1ใน18นะ ไม่ได้แปลว่าสูงที่สุดแต่ว่า ก็สูงอยู่ สองข้างทางที่เราเดินก็คือแบบ กุญแจเยอะมาก บางอันกุญแจก็ดำมากแล้ว น่าจะแขวนไว้นานมากแล้ว แล้วก็แบบเนี่ย อันเนี้ยคู่รักคนเกาหลีกำลังแขวนแล้วก็ถ่ายคลิปด้วย สองข้างทางเต็มไปด้วยพวงกุญแจ ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะ เมื่อกี้เราขึ้นมานะคะ เราขึ้นด้วยรถบัสมา แต่ว่าตอนลงอ่ะ เดี๋ยวเราจะลงด้วย cable car เพื่อลงไปด้านล่าง ตอนนี้เราอยู่ที่จัตุรัสนัมซาน เบกบอม ใช่ทางนี้แหละ เปิดแผนที่ไปด้วยนะคะ ทริปนี้เนี่ยส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยได้นั่งรถสาธารณะเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่จะใช้เป็นแท็กซี่นะคะ ที่นี่เนี่ยสามารถใช้ Uber หรือว่ากาเกาทีก็ได้ เดี๋ยวขึ้นแอปให้นะ Uber ก็ได้นะคะ ถ้า Uber อ่ะเหมือนราคาจะแอบดีกว่าด้วย เพราะว่าเหมือนกาเกาทีอ่ะ ถ้าช่วงเวลาแบบ prime time อะ รถที่แบบราคาถูกอะไม่ค่อยมี ต้องเรียกเป็นรถราคาแพง แต่ว่าถ้ามาหลายคนอ่ะก็ใช้กาเกาทีก็ได้นะ เพราะว่าอย่างรอบนี้เราเหลือกัน6คนนะคะ กลับไปแล้วคนหนึ่งเมื่อวาน เราก็เลือกเป็นเวนติ ของกาเกาทีก็ราคาโอเค ดีกว่าเรียก Uber 2คัน แต่ว่า ถ้ามาคนน้อยๆแล้วอยากนั่งแท็กซี่ก็ Uber ดีกว่า ราคาดีกว่า อันนี้ คิมกูนะคะ เป็น นักการเมืองชาตินิยมของเกาหลี แล้วก็เป็นผู้นำการเคลื่อนไหวที่เป็นอิสระของเกาหลีนะคะ แล้วก็สวนสาธารณะอันนี้นะคะ เขาเรียกว่า สวนสาธารณะเบกปอม ได้ถึงแล้วจุดที่เราแบบว่าอยากมาถ่ายรูป ก็คือแบบมันจะเป็นมุมกำแพง แล้วก็เป็นบันไดลงไป ซีรีส์เกาหลีหลายๆเรื่องอะมาถ่ายตรงนี้แล้วแบบสวยมาก มุมนี้อยากให้มาถ่ายกันนะคะ สวยมาก ถ่ายกับบันไดแล้วก็ข้างหลังเป็นวิวโซลทาวเวอร์ เนี่ยดูดิ สวยมากเลยอ่ะ ไป พวกเรากำลังจะเดินไปร้านบิบิมบับค่ะ 500 เมตรจากทางออกของ จัตุรัสเบคบอม เป็นทางลงเขานะ โอเค ถูกใช่ไหม
ถูกครับถูก
เหมือนกุ้ยช่ายทอดบ้านเรา ไปตามหาร้านบิบิมบับที่อยู่ในหม้อดิน เข้ามาในตึกเมื่อสักครู่นี้ ตึกจะดูแบบเงียบๆร้างๆงงๆหน่อยนะ แต่ว่ามีร้านบิบิมบับที่มีหม้อดินอยู่ตรงนี้ ขอชิมก่อน แอบชิมนิดนึง ปลาจอยกรอบๆพอดี ไปกิน กินค่ะ ค่ำคืนสุดท้ายของเรา ที่เมียงดง เราจะไปตามหาร้านรามยอนกัน ไปดูก่อนว่าจะได้ดังหวังไหม มาเดินย่านนี้เหมือนแบบย่านนักท่องเที่ยว วิน่ารักหลายอันเลยอ่ะ ไปเอาตัวนี้หนึ่งตัว เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน ไปต่อค่ะ หลังจาก ได้ช็อปเสื้อผ้าราคาไม่แพงมาแล้ว ไปต่อ ซื้อของฝากกลับค่ะ อันนี้ของฮอตฮิตที่คนไทยชอบหิ้วฝากกันมาร์เก็ตโอ ตอนนี้เราออกจากสถานีรถไฟ U03 ทางออก 11 นะคะ เรามาทานร้านนี้ อันนี้search Google มา เพราะว่าเราอยากกินรามยอนแล้วร้านเนี้ยมีรามยอนแล้วก็อย่างอื่นให้คนอื่นกินด้วย ก็เลยเดี๋ยวมาลองร้านนี้นะคะ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวถ้าดีก็จะปักหมุดให้นะ ไปค่ะ มาแล้วรามยอนของเรา แล้วก็เครื่องเคียง
ไม่เดินเดินไปกินเอง
กิมจิถั่วแล้วก็กระเทียม ร้านนี้เขาไม่ได้มีแต่รามยอนแล้วเขามีอย่างอื่นด้วย แต่ว่าพวกเราอยากกินรามยอนกัน ไม่เดือด โอเคค่ะ ตอนนี้เราอยู่สนามบินแล้วนะคะ ทริปนี้เนี่ยเราใช้บริการรถรับส่งไปกลับสนามบินกับโรงแรมผ่านคลุกนะคะ ก็ลองไปจองดูเนาะ เพราะว่าถ้าไปกันหลายคนแล้วหารกันนะก็จะราคาพอๆกับรถไฟเลย ถ้าแพงกว่าก็นิดเดียวแล้วก็ถึงโรงแรมเลยไม่ต้องแบกกระเป๋าด้วยก็สะดวกสบายสำหรับทริปนี้นะคะ เดี๋ยวขอตัวกลับแล้วนะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปถัดไปนะคะ ว่าจะพาไปไหน บ๊ายบาย